ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยครับกิจกรรมอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับล็อกอินรับตัวละครเช่าฟรีๆนั่นเองครับใครอยากได้ตัวละครฟรีๆไว้เล่นแล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่กันด้วยนะครับเพื่อจะติดตามข่าวสารต่างๆกิจกรรมใหม่ๆต่างๆนั่นเองนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารนั่นเองนะครับแล้วก็พี่ stream ทุกวันนะครับในเพจ brees channel นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมมาโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมนี้กันเลยว่าอยู่ในส่วนตรงไหนนะครับผมนะก็มีกิจกรรมอีกอันนึงเป็นกล่องตรงนี้เดี๋ยวพี่ขออัปเดตในส่วนกล่องตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับเป็นนี่นะครับผม สังเวียนนะครับผมเจ้าสังเวียนมวยปล้ำเม็กซิโกนั่นเองนะครับก็จะเป็นกล่องนะครับเพื่อเก็บโทเค็นมาแลกนั่นเองนะครับนี่นะครับ40โทเค็นนะครับชุดพวกนี้100หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าพี่มีชุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีชุด กระดูกนะครับผมแล้วก็ชุดพี่เสือนะครับผมแล้วก็มีชุดเก่าเอากลับมานะครับนี่มีชุดมวยปล้ำด้วยนะครับนี่นะเวลาเราซื้อเนี่ยก็ง่ายๆครับผมนี่เดี๋ยวพี่ขอ test 1กล่องแล้วกันเนาะ25เพชรนี่แล้วก็เปิดปั๊บมันจะได้โทเค็นแบบนี้นะครับถ้าเราสุ่มได้เกลือนั่นเองนะครับแล้วก็เอาโทเค็นตรงนี้เนี่ยมาแลกพวกของตามนี้เลยนะครับง่ายๆหรือว่านะครับใครตรงนี้ก็คือจะได้ของตามนี้เลย rate drop อยู่ที่นะครับ 14% นะครับของสีม่วงนะครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ย rate drop อยู่ที่ 86% นั่นเองนะครับใครหมดกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับชุดนี้อ่ะดูใกล้ๆนี่ก็จะแยกเป็น เสื้อกางเกงนะครับผมหน้ากากนะครับแล้วก็หมวกแล้วก็รองเท้านั่นเองโอ้โหเท่จัดจัดนะครับบอกเลยว่าเท่จัดจัดนี่ดู นี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นชุดกระดูกนั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรม Assassin's Creed นั่นเองนะครับตอนนี้กิจกรรมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เริ่มนั่นเองนะมันขึ้นตัวอย่างอยู่นะครับจะอัปเดตเข้ามาเริ่มวันที่13 มกราคมนั่นเองนะครับนี่เป็นกิจกรรมตัวนี้ นะครับมันเล่นยังไงนะครับเล่นง่ายๆครับผมก็คือกิจกรรมเริ่มวันที่13ดูข้างล่างนะ13 เดือนมีนาคมเวลาตี 4เป็นต้นไปนะครับคือล็อกอินเข้ามาเนี่ยเวลาตี 4วันที่13เนี่ยล็อกอินปั๊บเราจะได้รับกล่องนี้นะครับทีนี้ในกล่องนี้มีอะไร ในกล่องนี้พี่เคยบอกไปแล้วนะครับจะมีตัวละครเช่า1วันเองนะตามที่เขาบอกเลยไหม กล่องตั๋วนะครับทดลองตัวละคร1วันนะครับจะมีทุกตัวเลยนะครับแต่ตัวละครที่ collab ไม่แน่อาจจะอยู่ในกล่องนี้นะครับพี่เคยส่งดาวไปถาม GM แล้วนะครับตัวละครที่ collab เนี่ยมากิจกรรมตัวละครเช่าในกิจกรรม Assassin's Creed หรือเปล่านะครับผมใครที่ดูคลิปเก่าพี่จะรู้นะครับพี่ส่งดาวไปถาม GM ในส่วน stream สดของ GM นั่นเอง GM ก็ยิ้มนะครับแล้วก็รอดูนะครับแต่พี่บอกเลยว่า 80% น่ะพี่ว่ามีแน่นอน 80% นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนี้ต้องพี่ว่าวันที่ 13 อาจจะมีแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครที่ collab อาจจะมีในกล่องนี้ด้วยนะครับใครเปิดได้ตัวละครไหนเนี่ยก็คือเช่าเล่นนั่นเองนะครับผม 1 วันบอกเลยว่าคุ้มจัดๆ1วันเอาไปลง rank เอาไปแบบ ดวลกัน 1-1 ประมาณนี้ก็โอ้โห คุ้มบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ส่วนกิจกรรมอื่นก็มาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่เลยนะครับผมนะเล่นโหมด Land Wolf นะครับผมเพื่อรับของรางวัลนั่นเองครับเล่น 1 เกมนะครับเล่น 1 เกม 2 เกม 3 เกมก็คือได้รับทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับก็จะมีนี่นะครับเป็นกล่องตายหรือกล่องศพนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรม Assassin's Creed นั่นเองนะครับนี้ยังสวยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยก็จะมีตั๋วนะครับแลกเปลี่ยนปืนนะครับแล้วก็จะมีตั๋ว Diamond Royale นะครับอย่างละ1ใบนะครับจำกัดเวลาด้วยนะครับจำกัดเวลาด้วยถึงวันที่31เดือนมีนาคมนั่นเองนะครับต้องรีบใช้ก่อนหมดอายุนั่นเองนะครับประมาณนี้ส่วนกิจกรรม skin นกจะเริ่มในวันที่5นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเวลา4โมงเช้านะครับสังหารครบ50คนรับ skin นกไปเลยนะครับนี่สวยๆแหลมๆเลยนะครับแล้วก็จะมีตั๋วโก้นะครับอีก3ใบมี ตั๋วสัมภาระนะครับเครื่องตรวจจับอีก7วันนะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นตัวนี้นี่นะครับผมส่วนกิจกรรมอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือล็อกอินรับในส่วน ร่มชูชีพนะครับผมลาย Assassin's Creed ไปฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับได้กันทุกคนนะครับส่วนนะครับชุด ผู้หญิงฟรีๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับนะครับช่วงสายๆนั่นเองนะครับผมนะพี่ทำคลิปเดี๋ยวพี่จะรีบลงให้เลยนะครับในส่วนชุดฟรีนะครับผมก็คือเริ่มวันนี้เลยวันที่4นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรม Assassin's Creed นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมกิจกรรมที่ล่าสุดก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนตรงไหนนะอ่ะไม่เอาเดี๋ยวพี่ขอรีวิวของใหม่กันดีกว่านะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีชุดนี้นี่ชุดผู้ชายนะครับนี่เป็นไงสวยปะเฮ้ยโคตรเท่ นี่ โอ้โหมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเดี๋ยวพี่เพิ่มเสียงก่อนปั๊บปั๊บแป๊บนึงนะเพิ่มเสียงละปุ๊บฟังใหม่ปั๊บนี่ ปุ๊บ เฮ้ยโคตรเท่ เอฟเฟกต์เปิดตัวโคตรเอานะครับผมนี่นะครับเสื้อเนี่ยตอนแรกยังไม่สวมหมวกนะครับผมนะพอแบบปล่อยท่าทางอะไรเสร็จเรียบร้อยก็คือสวมหมวกตอนจบมันเองโอ้โหเฮ้ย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  เท่นะเท่นะเฮ้ย เอาว่านะครับดูใกล้ๆเสื้อนะครับนี่ประมาณนี้ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้ยเท่จัดๆชอบหมวกอ่ะแล้วก็มีผ้าปิดตาด้วยโอ้โหเอาจัดนี่ อยากดูเอฟเฟกต์ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่อยากดูเอฟเฟกต์ใหม่ปุ๊บนี่ โอ้โหอย่างเท่ดูปั๊บปั๊บปั๊บนี่ แล้วตอนจบก็มีแบบเหมือนแบบโลโก้นะครับข้างหลังเป็นตาสัญลักษณ์ของ Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมเอาประมาณนี้แล้วก็จะมีท่าทางที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับนี่ นะครับผมนี่เป็นท่าทางตัวนี้ น่าจะอัปเดตเข้ามาตู้สุ่ม8ทีนะครับตามที่ เพจ Garena Free Fire เขาบอกนะครับผมอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับตู้สุ่ม8ทีการันตีไอเทมนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่ชัดๆฟึบต่อยฟึบฟันทีบปึ๊บแล้วก็กระโดดนี่แล้วก็จะมีโลโก้ Assassin's Creed ข้างบนข้างหลังนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับท่าทางใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็ที่พลาดไม่ได้นี่มีดบินครับผม skin ที่2นะครับผม ต่อจาก skin รองเท้าแตะนั่นเองนะครับโอ้โหดูเอฟเฟกต์เด็โคตรเท่เวลาถือประมาณนี้ เฮ้ย แปลกตาดีอ่ะดูเด็ เท่จัด เอฟเฟกต์โคตรเอาอ่ะดู มันจะมี เส้นแดงๆนะครับผมนี่เป็นไฟแดงๆวิ่งรอบนะครับนี่ประมาณนี้เฮ้ยสวยนะเอาจริงสวยนะก็ประมาณนี้ที่อัปเดตเข้ามา3อย่างส่วนชุดตัวนี้นี่ลายสักนะครับลายสักรอยสักเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้เติมครบนะครับ299นะครับรับไปเลยฟรีๆนะครับ2อย่างนี้ไปเลยนะครับนี่ก็จะมีหัวตัวนี้โอ้โห หลอนชิบหายดู โอ้โหนะครับผมแล้วก็จะมีรอยสักตัวนี้นี่เป็นไง มวยปั้มมวยปั้มโอ้โหเท่จัดๆนะครับผมเท่จัดๆนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยแม้ก็จะมีให้แลกนะครับผมนี่เห็นปะ อ่ะพี่พูดผิดนึกว่า80อันนี้เป็น100นะครับใช้100โทเค็น นะครับแล้วก็ชุดพี่เสือใช้80นะครับชุดผู้หญิงใช้80ชุดมวยปั้มสีเหลืองตัวนี้ใช้อีก40แล้วก็ชุดสุดท้ายชุดผู้หญิงมวยปั้มผู้หญิงสีแดงเนี่ยใช้อีก40นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสอนรับนะครับในส่วนตัวละครฟรีๆนะครับผมนะมาบอกข้อมูลกันไปฟรีๆนะครับเพื่อจะรับได้ในวันที่13มีนาคมไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ